สวัสดีครับผมโยมเขียวคุณจะได้ไมค์ครับลักกี้บล็อกโค
ไอ้จอกไอ้จอก
ล่ากับแมคโดนัลล์มึงอะจอก
ไม่เหมือนจิ้งจอกกูไม่ด่ามันก็จอกไอ้นี่ดิ
มึงอะจอกไม่กูด่ามึงอะจอกไง
อ้าว ไอ้นี่ดิโอ้โหอุตส่าห์จะเล่นมุกว่าจะด่ากลับอุ้ยอ้าวมันก็ด่ากูกลับนี่หว่า
ใช่ไอ้จอก
เรานี้นะครับก็มาเปิด Lucky Block McDonald's อีกรอบมันเองเพราะว่าเรายังได้ของไม่ครบแล้วก็ Lucky Block โคโคโคลาลาล่านะครับทุกคนซึ่งบอกว่า Lucky Block Cola เนี่ยมีของใหม่เข้ามาถามว่าจริงไหมจริงครับซึ่งมีของที่ผมไม่คุ้นหลากหลายมากมายแตกต่างมากมายเลยนะครับ
กู รู้สึกว่ามึงก็พูดว่าไม่คุ้นหลายรอบมากเลยนะไหม
ก็มึงบอกไม่คุ้นกูก็เลยบอกไงกูก็ไม่คุ้นจริงมันมี
ใช่อันเนี้ยรอบเนี้ยกูไม่คุ้นแต่อันอื่นมึงก็บอกว่าไม่คุ้น
อ้าวถามว่าจริงไหมก็จริง แล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับสุนัขจิ้งจอกนั่นเองหรือที่แปลว่าหมาป่าเนี่ยทุกคนอันนี้หน้าตาในเวอร์ชัน 1.8.9 เดี๋ยวเราไปดูในเวอร์ชันแบบที่มันเป็นแบบหมาป่าจริงไงนะครับทุกคนเข้ามากันในเวอร์ชันเกม Minecraft ที่มีสุนัขจิ้งจอกเนาะนี่นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองซึ่งเขาจะเกิดใน biome ที่ผมขึ้นดังภาพนี่เลยนะครับก็กูอ่านไม่ออกนะครับทุกคนนั่นแหละซึ่งบอกรู้ไหมว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยสามารถฆ่าไปทุกอย่างบนโลกนี้เลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ
พวกประเทศบล็อกมันจะไม่คาดหรือเปล่าเพราะเป็น
คาบ
texture
เห็นไหมคือเขาจะสามารถคาบได้หมดเลยทุกอย่างบนโลกนี้อย่างที่ผมบอกทุกคนดาบมันก็คาบได้เกาะก็คาบได้ดอบดาบบอดูนะ เห็นไหมเขาคาบดาบแล้วเห็นไหม
เอา
นี่
ตายแล้วน่ะ
ซึ่งเขาคาบทุกอย่างเลยพอเราฆ่าใช่ไหมมันก็จะ drop ของที่คาบออกมาเห็นไหมนั่นแหละแล้วก็สุนัขจิ้งจอกเนี่ยเราสามารถใช้เชือกจูงได้ทุกคนจูงอย่างนี้เห็นไหมเขาจะตามเรามาแล้วซึ่งสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะมี2สีทุกคนนั่นคือสีแบบนี้แล้วก็สีขาวแต่ผมไม่แน่ใจว่าสีขาวเนี่ยมันจะเกิดใน biome หิมะหรือเปล่า
มึงก็สบายรู้ด้วย
ซึ่งผมว่าน่าจะเกิดใน biome หิมะตัวสีขาวอ่ะซึ่งบอกว่ามันสูงกว่าทุกคนแต่ว่าเห็นไหมไม่มีสีขาวเลยเห็นไหมไม่มีเลย
1ใน 100ไงเดี๋ยว1 ถึง 100ก็ออกมาตัวหนึ่ง
โอ้โหมันจะออกอะไรนะมึงเสกแค่นี้มันก็รู้ว่าสีขาวไม่มีเนี่ยซึ่งสีขาวเนี่ยอาจจะเกิดใน biome หิมะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วซึ่งสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาจะกินเบอร์รี่สีทองแล้วก็เบอร์รี่ธรรมดานะบอยนี่นะนี่เบอร์รี่สีทองกับเบอร์รี่ธรรมดาเห็นไหมแล้วก็ผสมพันธุ์กันจุ้งจริงจุ้งจริงแล้วต่อไปทุกคนทุกสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะไม่ถูกกับหมีขั้วโลกเหนือก็คือหมีตัวนี้เองเห็นไหมเขาจะวิ่งหนีเลยและหมีขั้วโลกเนี่ยจะวิ่งใส่เข้าหาแล้วก็อย่างเนี่ยถ้าผู้เล่นเนี่ยโดนหมีขั้วโลกโจมตีเนี่ยอ้าวโจมตีกูสิวะเฮ้ยกูอยู่นี่เอาเป็นว่าถ้าเราโดนไอหมีขั้วโลกโจมตีเนี่ยสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะโจมตีหมีขั้วโลกเพื่อช่วยเราด้วยนะนั่นแหละเนาะข้อมูลค่าที่ผมรู้ว่าทุกคนของสุนัขจิ้งจอกป่ะเดี๋ยวเรากลับไปนักกี้บอลต่อดีกว่ามาครับกลับมาในเกมแล้วซึ่งผมลืมบอกอย่างนะทุกคนก็คือสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาจะมีเลือด10หัวใจแล้วก็สุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะนอนในที่ร่มถ้าไม่ใช่ที่ร่มสุนัขจิ้งจอกเขาจะนั่งลง
มึงลองโยนเดี๋ยวกูฆ่าจบ
อ่ะโยนแล้ว
อ่ะโยนนะ
<laughs> โอเค <laughs> คาบจริงด้วยมาระวังโคล่าเลยบอยไหนบอยบอกว่ามีของใหม่จริงเปล่า
1 2 3
โอ้ยเริ่มมาเปิดเลยอ้าว here we go again มาต่อปุ๊บต่อไปเฮ้ยรองเท้า night boot โอ้โหรองเท้าเยี่ยมโอเคนะขอบคุณนะแต่วันหลังไม่ต้องรองเท้าเหล็กโง่ๆโอ้ย
รองเท้าเด็กโง่มันมึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ขวดโค้กเหรอหรือมันคืออะไรก็ขวดโค้กแหละเรือไอติม
อาจจะเป็นขวดโค้กก็ได้
แต่ขวดโค้กเป็นขวดแก้วเหรอวะก็มีเหมือนกันอันนี้ก่อสะท้อนเอ็กอะไหนตีกูมาดิไหนอะสะท้อนผีไม่เห็นตายเลยกูตายแทนวอดอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงเก็บไปหมดเลยเอาขึ้นมาไอ้เสือจิ้งจอกกูไม่ได้มึงคาบเอาขึ้นมา เราไม่ให้หมด โอ้โห อันนี้เราเคยได้ยังวะอันนี้เป็นชีส
โอ้ my god
กินไม่ได้ต้องน่าจะกินตอนหิวใช่ไหมบอย
ชี้ปากกัวไม่รู้จำไม่ได้
เฮ้ยเรามีของข้างบนเหรอ
มี
เดี๋ยวค่อยรอหิวก่อนแล้วกันไหนมีอะไร อ๋อโห
มีอะไรอ่ะ
โคตร มันเป็นน้ำอารมณ์อ่ะโอ้โหมีปั๊บบอกด้วยอ่ะโอ้โหแบบพูดดีเลยอ่ะเฮ้ยมีอย่างนี้เลย
อันนี้ไม่เคยได้นี่
ใช่ใช่ไม่เคยได้ก็มันเป็นของใหม่ที่มึงบอกไงเฮ้ยอันนี้เราก็ยังไม่เคยได้อ้าวอ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นจอเคยได้แล้ว
อันนี้เป็นบล็อกอ้าว Golden End Block
เอาไว้ ครับแรกเลย
มันคราฟมันแตกไฟล์ไม่ได้เนี่ยเฮ้ยนี่ไอ้บอยก่อนที่เราไม่เคยได้โคลาโกเป๊ปซี่สีทองโอ้โหเป็นไงบอย
มึงบอก Cola เป็นเป๊ปซี่ได้ไง
อ้าวโค้กทองเหรอ
เออมึงอยู่ๆเป็นเป๊ปซี่ทอง
เอา โค้กโอ้ยไอ้นี่นี่มาเฮ้ยดาบอันนี้ดาบเบอร์เกอร์ อ้าวแล้วมันก็เปิดได้เบอร์เกอร์นะอันนี้เป็นโต๊ะเอ้ยหรือว่าโต๊ะคาบว่าโต๊ะคาบด้วยว่าบอยกูว่าใช่ข้างในเบอร์เกอร์ไม่มีของอาจารย์เผื่อถือว่าเธอไม่รู้อ่ะอ๋อไม่ได้
ไม่กูแค่พยายามจะหนีจากมึง
ไหน ดาบเบอร์เกอร์กูเป็นไงล่ะไอ้ฮี อันนี้เป็นขวาน
แค่นั้นเองเหรอแค่นั้นเองเหรอ
Mcdonaldsl
เดี๋ยวเจอกู
เฮ้ยโอ้โหเขาให้แบบสิ่งนี้ไม่มีด้วยนะ มาต่อไปอันนี้ขวานเรามีแล้ว damage 102กูบอลแล้วดาบ damage สูงเท่าไหร่ ฮะ
หกนะ
6บอช่วยฆ่าหน่อยโอ้ยมันไม่ตายวะเนี่ยมันถือเป็นไฟเหรอบอช่วยเป็นไฟไหมกูน่ะ
อาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายชิ้นหนึ่ง
โอ้ยแล้วมันไม่ตายวะเนี่ยโอ้โหมันอึดจังวะ
เอาเวลาไปเปิดเถอะ
โอ้โหกูโดนมาเตี้ยมเดียวกูแตกก่อโคล่าที่กูใส่มาทั้งหมดมันคงไม่มีค่าอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้นักเก็ตไก่นักเก็ตแร่นักเก็ตดาบนักเก็ตก็คือถือที่แบบ hunger เหรอถ้าผมไม่เอาดาบเพราะดาบแม่ง damage จิ๊ดเดียวกูเอาก่อดีกว่า
หิวไก่ไง
มา
โอ้ยกูเกมหมดแล้วแม่งไม่ไปโดดแล้วปลากงปลากัว
ก็โคตรเท่อะดีกว่าโคล่าอีกอ่ะผมเก็บโคล่าไปก่อนแล้วกันเผื่อมันเผื่อแบบเรามีเกาะโคล่ามาดีกว่าอันนี้เกาะ zero โคล่า zero ก็คือใส่แล้วก็อันนี้นักเก็ตดีกว่าแต่ว่ามันตีไกลขึ้นไกลขึ้นแบบโอ้โหมันไกลขึ้นตรงไหนวะเนี่ยมันไกลขึ้นจิ๊ดเดียวเอง
โค้กซีโร่ไง
มา35 37นะ อันนี้ลบ 80 อย่ามองข้างบนว้ายอ้าว
ใช่ไหมว่าของกินมันของมันกินเยอะเกินจนไม่เกียจเลือกเลย
บอกอย่ามองข้างบนแล้วก็มีตัวอะไรตกมากูตกใจอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ ดาบเบอร์เกอร์700อันนี้เยอะของเราเยอะกว่า
พี่เกียร์เปิดแล้วไม่เปิดแล้วไปละ
อ่ะโอเคครบเซตเท่าที่เราดูถามว่ามันโหดกว่าไหมก็โหดกว่าโคล่าเราน่าจะเอาแค่ buff นะทุกคนนั่นแหละเฮ้ยอันนี้ chicken nugget โอ้ทำไมบอสมันตีไม่ตายวะหรือเราต้องใส่ครบเซตเราก็ใส่ครบเซตนะอ่ะไหนมึงตีกูมาดิ
โอ้ my god
มันตีโอ้มันตีแล้วแต่ก่อนเราจะแตกอ่ะปิดไปก่อนได้อะไร
โอ้โหแล้วกูจะเก็บยังไงหมดวะเนี่ย
ฮะอันนี้เป็นดาบอันนี้คืออะไรอ่ะโต๊ะคาบอ๋อน่าจะเป็นโต๊ะคาบธรรมดาแหละอันนี้เพชรไม่เอา อันนี้อะไรเฮ้ยมีเสียงบับกูตกใจ อันนี้เป็น Cola Light แล้ว Cola Light คืออะไรบอย
โคล่าอะไร
อ่ะงั้นผมเอาอันนี้ดีกว่าใส่เราใส่ดูเพราะมันได้
ไม่รู้อ่ะ
buff strength เนี่ยแต่มันแบบเกาะทองหายไปแค่ครึ่งนึงเองอันนี้5ของเรา55เยอะกว่าเหลือกี่กล่องแล้วกูเหลือเยอะมากเลยกูเชื่อมึงแล้ว
หืม กูเหลือ30กับ
อันนี้กล่องเฮ้ย
35
บอยมีไข่ด้วยอ่ะเหลือ30กับ35
ใช่กูมีไข่อยู่แล้ว
เฮ้ย coffee ก็คือใบไม้เหรอหรือใบอะไรเนี่ยมันมีใบไม้ด้วยอ๋อคือเขามีโต๊ะ craft ให้เรา craft อ๋อนี่ไงอ๋อก็ craft ได้อ๋อนี่ไงดาบ coffee เหรอคือกาแฟมาทำจากใบไม้เหรอโอ้โหใส่แล้วโคตรกากเลย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นแร่โค้ก อ่ะอันนี้เรามีอย่างวะสีแดง
ของกินมันเยอะขี้เกียจเลือกว่ะเฮ้ย
อ่ะไหนตีไกลขึ้นไหม เออก็ไกลก็ไกลอยู่กูควรเอาอะไรดีวะก่อนที่มี buff แล้วก็ใส่สลับสลับกันไปเนาะอ่ะอันนี้เป็นรองเท้าไข่ก็คือไข่อะไรวะเมนทอสอ๋อเมนทอสกูนึกว่าไข่แม่งเมนทอสเป็นลูกเมนทอสโอ้ยอ๋อมันเขียนเมนทอสอยู่กูไม่ได้อ่าน
โค้กมันกินไม่ได้หรือมันต้องคาบวะ
โอ้ย บางอันกินได้อ่ะบางอันกินได้บอยเนี่ยที่มันเขียน buff มาเห็นไหมเออบางอันมัน craft ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
มาต่อไปเฮ้ยก่อเมนทอสใส่แล้วก็โอ้โห ไม่เอาดีกว่ามันไม่ได้ก่อทองอ่ะเราควรเอาเอ้ยอันนี้ Cola กินได้แฟนต้าแต่ว่าไอ้บอยมันของกินเยอะกว่า
ก็มาในนี้ทำไมล่ะกูใส่แอบมาเปิดเงียบงั้นเปิดคนเดียวเลยไปละ
อ้าวนี่ไง ABC ที่แรกถามว่ามันแลกของหัวไหมก็งั้นอ่ะเหลือ28กับ25ฮัลโหล
โอ้กูเลือกไม่ถูกเลย
อันนี้มันเคียวดาวไป1,000เคียวยาคุงอ้าวมันไม่ตายอ่ะกูก็ไม่ตายเอ้ยอย่าเพิ่งสู้พอ
นี่ไปดิ ไปดิ
เดี๋ยวก่อแตก
ไปดิ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะน่าจะเป็นแร่ครับได้ไม่เอาแล้วกันอันนี้ lucky block ธรรมดาอันนี้เป็น nugget enchant หูเอานี้ดีกว่าโอเคทิ้ง Cola ไป เป็ด
กูแบบกูเปิดโดยที่กูไม่สนเกาะโคราชเลยเว้ย
เฟรนช์ฟรายนี่ McDonalds อ่ะผมเก็บไปก่อนแล้วกันเข้าไปครับเดี๋ยวผม craft ดูนะผมขอเก็บก่อนรีบเปิดก่อนเดี๋ยวนี้มันหมดแบบ craft ช้าเอ้ยไม่ใช่ craft ช้าแบบเปิดช้านู่นนี่นั่น
เออมึงชักช้าไง
มา22 24แล้วเฮ้ยไอ้บอสโคกโอ้โห
มึงเห็นคนใจมึงเห็นใจคนรอบ้างไหม
บอยแต่ว่าเมื่อกี้กูเปิดได้บอสโค้กใช่ไหมกูเตียบเลยคือแม่งแตกเลย แต่ว่าถ้าเป็นบอสไอ้พวกแบบจากไอ้กล่อง McDonalds อะคือแบบแม่งแทบไม่ตายเลยมันหายไปก่อทอเลยแต่ว่ามันได้ buff มาแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ตีมันตายกูควรเอาอะไรดีวะเนี่ยโอ้โหเลือกยากแล้วอ่ะไหนบอลลองตีมาดิอ่ะตีมาดิจะตายไหมเอ้ยตีมาอ๋อโอ้โหเลือดลดเป็นน้ำเลยงั้นเราก็ควรเลือก buff บางอันที่มันแบบมันได้ buff มาทุกคนหรือไม่ก็ใส่แบบ McDonalds ครบชิ้นไปเลยโอ้ยเลือกยากละกู แล้วมึงจะใส่ก่ออะไรบอยเนี่ยเอาออกก็ตายนี่หว่าฮะ
โอ้โอ้สงสัยเกาะที่มันดูมันฉลาดฉลาดอ่ะ
อ้าว
มันเน้นสวย
<laughs> จ้าอันนี้เป็น buff มันใส่เอาหัวแล้วกูปาโดนตัวเอง
ไอ้โง่
โอ้ มาโอ้ยโอ้ยเมนทอสอีกแล้วเฮ้ย จะหมดแล้วนะอันนี้เบอร์เกอร์ไอ้บอยเบอร์เกอร์มึงรอไป craft ยัง craft ไม่ได้ใช่ไหมไอ้บล็อกเบอร์เกอร์
ไม่บอกกูไม่บอกกูไม่บอก
อ้าว craft ไม่ได้เฮ้ยเคยบอกอะไรบ้าง อันนี้เคียวนั้นมีแล้ว
มึงกับมึงก็ไม่บอกหรอก
อันนี้กางเกงนักเก็ตกางเกงนักเก็ตแล้วก็มี กางเกงนักเก็ตใส่แล้วก็โอ้โหเกาะแดงหายกูพูดเอาเกาะอะไรดีวะเนี่ยนี่กูเลือกเกาะกูโดนด่าคือ ฉันเลือกอะไรได้บ้างว้าย
กูเวลานั่งคิดอยู่บัฟไม่โคตรเยอะเลยขี้เกียจเลือกว่ะ
เฮ้ย ได้ปลาโกมาแล้ว
ยอมแพ้มึงดีกว่าใช่ไหม
กูได้ปลาโกมาแล้วเว้ยผมโดดเซียนๆไม่เหมือนไอ้บอยโดดช้าถึงแล้วนี่ได้ buff Cola มากินแล้วเว้ยคลิปนี้กูมีแววชนะมึงแล้วเว้ยบอยเพราะกูมี buff กินได้เยอะแยะมากตอนนี้ฮะ
มึงเห็นมึงคิดกูได้เหรอ
อ้าวมันก็อาจจะไม่แน่หรอกก่อกลัวจะดีกับมึงก็ได้
กูยังพูดอยู่เลยว่าแม่งของเยอะขี้เกียจเลือกว่ะ
อ้าวโอเคอันนี้ก่อนนี้ก็ถามว่ามันต่างกันไหมก็มันต่างตรงที่ว่าอันนี้นี่ก็มี buff เหมือนกันกูเอาไหนดีวะ
หมดแล้วนะเร็วๆดิกูจัดของรอ
ผมเอาสีเหลือง แล้วกันอ๋ออันนี้ก็ไม่เอานี้แล้วกันใส่แล้วก็แบบเกาะแดงไม่ต่างกันไอ้เกาะทองไม่ต่างกัน ว้ายระเบิดโอ้ย creeper อันนี้พีระมิดของเราเดี๋ยวน้องบอกเปิดพีระมิดลืมเปิดถามว่าพีระมิดของดีไหมก็เท่าที่กูเปิดดู ไม่มีดีเลย <laughs> อันนี้ Cola เชอร์รี่กินได้โอเคจะหมดแล้วบอยฮัลโหล
เร็วๆดิให้ไวดิ
เราระดับ damage สูงเท่าไหร่เหรอ
700ไหว
700โอเคเราหมดแล้วมาครับได้แล้วมาครับขอดูดีกว่า เสื้อเกราะ McDonalds ใส่แล้วก็ รู้สึกว่า McDonalds จะโหดสุดหรือเปล่าไหน McDonalds แรกกูไหนลองดูดาบ McDonalds สิ โอ้โห100 เดียวแต่แรกมันโหดนะอันนี้เบอร์เกอร์จะค้ามาเกงพอไหมอ๋อเกงเบอร์เกอร์ก็มีอยู่นี่หว่า
เฮ้ยเงียบดี
อะไรแต่ใส่แล้วเนี่ยการที่ขอแดงหายงั้นผมจะใส่มานี่แหละทุกคน
เดี๋ยวกูจะใส่หน้ามึงเตรียมตัวไว้เลย
ไหนลองดูรองเท้าเบอร์เกอร์ก่อนสิรองเท้าเบอร์เกอร์ก็ ถามว่าต่างไหม ไม่ต่างแต่ต่างตรงที่มันอันนี้มันปั๊บอ๋อก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้จะ regen หัวใจ IV บอย IV อันนี้เยอะกว่า X เยอะกว่าใช่ไหม
ไม่บอก
อ้าวตกลง X กับ IV เนี่ยเยอะกว่ากันวะ
ไม่บอก
ผมน่าจะ
ไอบีเยอะกว่า
กูว่า X เยอะกว่าช่างมันแต่มันจะแตกแล้วทุกคนผมใส่ดีกว่าเนาะ มาตอนนี้ก็ตัดของเสร็จเนาะงั้นเดี๋ยวสู้บอยดีกว่าไปกันเลยมาทุกคนตอนนี้เราพร้อมที่จะสู้กับบอยแล้วแล้วมึงอยู่ไหนเกตฮะ
กูอยู่ไกลมาก
อ๋อแล้วก่อนมึง unbreakable ไม่ถามก่อนไม่ unbreakable ใช่ไหม
ไม่
โอเคงั้นเราก็สู้ได้มากิน buff เลยจ้ะผมไม่ได้กินแฟนต้าแค่ขวดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ buff หมดขวดทั้งไอ้ที่เหลือขวดเดียวเนี่ยผมจะกินพี่แกบอยหมดเลยมาเพราะจัดศึกมันผมจัดเต็มแน่นอนแต่ว่าผมว่าถ้าเราใส่ก่อสู้บอยก็ว่าก่อกูแตกแน่เลยงั้นผมถอดก่อแล้วกันใส่ไอ้ก่อธรรมดาก็พอใส่แค่นี้แหละแต่กูใส่แล้วแต่ผมกลัวใส่แล้วแบบไอ้ก่อนี้คือมันแตกเอาไงดีวะ อ่ะแค่นี้มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมมาลุยเลยไหนช่วยที่จอดหัวแค่ไหนกันมาเลยเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วบอยเฮ้ยหู ได้บอยตีเข้าคนเลย
เฮ้ยมึงเหี้ยกูจะโอ้โหดิตีดิ
เฮ้ยดาบมึงตีเข้าคนเยอะเลยบอยเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าแค่ตัวได้นะบอย ทำไมนายไม่โดนอะจิ้งจอกโอ้โหทำไมไอ้บอยโหดจังวะ นายบอยอย่าเพิ่งตีไม่ได้กูขอตีขอตีนี่ขอตี อ๋อกระโดดนี่หว่าโอ้โหแต่ดาบเบอร์เกอร์มันโหดชิบหายเลยอะ
damage กูแค่700 damage เป็นเท่าไหร่
1,100แต่มึงตีรัวกูนะมางั้นแค่นี้ก็พอแล้วมาต่อไปศึกของเราเลยมากี่ buff เลยจ้ะ
มา เอาละ
พอแล้วก็มาเลย ไอ้มึงทำอะไร ไอ้
มาดิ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  มาดิก่อน
เออโอ๊ยโอ๊ยมันตีใกล้จังวะ ไอ้บอย
มึงเตรียมตัวโดนกระทืบได้เลย
คือไอ้บอยรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันจะตีรัวผมนะ เนี่ยเห็นไหม ดูดิ
เมื่อกูขึ้นบกก่อนได้ไหม
กองกูแตกเหรอนะไงกองกูแตกโอ้ย แบบผมขอลองตีบอยแบบอ่ะแป๊บนึงขอกินบัฟก่อนมึงไม่ต้องทำอะไรนะกูขอตีมึง โอ้โห ไหนดูกรอบมึงนี้อีกนานไม่ควรจะแตกฮะว้ายบอสมา
หัวเกาะบอสตีกูเกือบแตก
เหรออ่ะโอ้โหบอสตีโหดจังวะอันนี้กรอบบอยทุกคนเราใส่ดูสิใส่แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วดาบมึงอะไรไหนดอบดาบมึงมาดิ
อยู่ที่ความเก่งอะนะ
โอ้ก็ไม่รู้นะแต่เราก็ได้มาพอๆกันไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหโอ้โห มึง โอ้โห เออ
ทั้งตัวกูมีแต่ว่ากูยังพูดอยู่เลยโอ้ของมันเยอะขี้เกียจเลือกละ
โอ้โห fake โค้กโค้กบอมมึงได้ lucky potion มาตั้ง3 4 6 7อะไรเราขวงขนาดนี้แต่กูไม่ได้ lucky potion เลยไงมันก็ไม่แปลกที่มึงจะชนะมึงชนะไปเลยไม่ได้ lucky potion หลายขวดไหนเนี่ยดูของกินมันเบอร์เกอร์ไม่ก็มีโอ้โห
คลิปนี้มีรังว่าจะชนะแล้วที่บอกเห็นพูดอีกแล้ว
จ้า โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนะครับแล้วก็แพ้กับบอสไอ้เราก็ชนะกับบอสไปส่วนมาแล้วแพ้ไปน้องเพ่งได้
ทีแพ้อีกแล้วพูดกี่ครั้งก็แพ้
buff เยอะขนาดนี้กูไม่ได้ buff อะไรเลย โอ้
ไอ้จ๊อกจากคลิปนี้ก่อนใครชอบลืมกดไลค์ช่องผมอยู่ใต้ลิงก์นะในคลิปหน้าบาย
ย